สวัสดีครับนะครับผม นะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่านะครับผมสวัสดี นะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่กำลังติดตามรับชม การรีวิวสินค้ามือสองนะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับผ่านทาง ช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอบคุณการติดตามทุกช่องทางนะครับขอบคุณการอุดหนุนทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานนะครับหรือว่า ในส่วนของช่องทางเพจนะครับผมคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับสมาชิกเราท่านไหนมีความประสงค์ที่อยากยกเลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมก็นะครับสามารถ นะครับแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับกดเบอร์โทรนะครับ0630564876นะครับ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปส่งรายละเอียดนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมนำเสนอเป็นนะครับ EQ นะครับมือ 2 จาก BSS นะครับผมสภาพดีสภาพสวย นะครับหน้าเข้มตัวนี้ครับผมเสียงดีนะครับเสียงดีครับผมเป็น EQ 31 band นะครับ31 band ด้วยกันนะครับผมเป็น EQ ก้านยาวเนาะนะครับตัวนี้สภาพก็ 90% ได้เลย นะครับ นะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผมใครที่ยังไม่มี EQ นะครับไว้คัดในส่วนของความละเอียดของย่านเสียงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ความกระชับของเสียงเบสที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าความ ใสความละเอียดของเสียงกลางเสียงแหลมที่ดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับสำคัญ นะครับ กับเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับผมใครที่นะครับยังไม่มีก็นะครับผมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับให้ดูกันทุกๆมุม นะครับมืออาจจะสั่นหน่อยนะครับผมแล้วก็ นะครับเสียงรบกวนนะครับมีบ้างนิดหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับผมประมาณนี้ นะครับรายละเอียดนะครับผมพอคร่าวๆเนาะนะครับให้กับสมาชิกเรานะครับได้ รับฟังกันนะครับก็เสียงดีนะครับผม นะครับก็เสียงดีเลยนะครับตัวนี้นะครับราคามือ2สภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมจัดโปรในราคานะครับ 2,350 บาทนะครับ 2,350 บาทราคานี้นะครับ ราคานี้นะครับผมรวมจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่พร้อมโอนนะครับหรือว่านะครับผมท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมทางร้านก็ยังมีบริการเก็บเงินนะครับปลายทางนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกเราในอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับก็จ่ายยอดครั้งเดียวเลยนะครับตัวนี้ครับผมปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับส่วนท่านใดที่พร้อมโอนก็นะครับ ราคาข้างต้นที่แจ้งให้กับสมาชิกเราเลยนะครับ 2,350 บาทรวมส่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EQ นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามทางช่องเพจด้วยนะครับเราจะอัปเดตสินค้า นะครับผมใหม่ๆในแต่ละวันให้กับสมาชิกเราได้เข้าไปเลือกซื้อ นะครับหรือเข้าไปสอบถามนะครับในการใช้งานของ อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับในตัวต่างๆนะครับที่เรารีวิวลงนะครับอ่ะนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆในแต่ละวันให้กับสมาชิกเรานะครับได้เข้ามารับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ